ชีวิตที่ผ่านมาคือครู ชีวิตที่เหลืออยู่คือโอกาส สตางค์มีสตรีมาอย่าสงสัย สตรีไปเพราะสตางค์หนีห่างเหิน ถ้าอยากได้สตรีมาพาเพลิดเพลิน ต้องหาเงินมาแจกจ่ายให้สตรี ยามยิ้มแย้มเยือกเย็นอยู่ยืดหยัด สารพัดปัญหารุมยืดหยุ่นได้ ยกย่องเป็นเห็นปัญหานำพาไป นโยบายเด่นชัดตัดสินใจ อย่าเผลอกายให้ชายเขาเชยชม เมื่อเขาสมดั่งหวังเขาผลักไส ไล่เหมือนหมูเหมือนหมาอย่างสาใจ เคยเห็นไหมในละครสอนใจตน แต่ละคนต่างก็มีฝัน จะต่างกันก็ตรงที่จุดหมาย สิ่งที่ฝันใช่ว่าจะไปถึงได้ง่ายดาย ยังต้องการกำลังใจจากหลายคน มองปัญหาให้เหมือนกับเม็ดทราย ถึงจะเยอะมากมาย แต่ทรายก็เล็กแค่นิดเดียว คำคมฝากไว้ให้กับชีวิตที่เหลืออยู่ ที่ผ่านมาเป็นเพียงแค่บทเรียน แต่ชีวิตที่เหลืออยู่จากนี้ไปคือโอกาส ขอให้ทุกท่านทุกคนประสบแต่ความสุขความสำเร็จ จากนี้ไปในภายภาคหน้า ทั่วทุกคนเทอญ สาธุ